สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับร้านอุดมศักดิ์เกษตรยนต์นะคะ วันนี้นะคะน้องมารีวิวนะคะ น้องม่วงตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นคูโบต้า RT 140 ค่ะ อัพ 155 ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องมือ2นะคะ ที่ฟิตใหม่อะไหล่แท้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้เลยภาระน้องนะคะ จะอยู่ที่ 35,500 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวเครื่อง กันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าสเต็ปฟิตใหม่แล้วกำลังแรงเครื่องดีแน่นอนพี่ๆที่กำลังมองหาเครื่องแรงๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะใส่อีแตนหรือว่า ย่ำนาก็ได้นะคะ สนใจยังไงนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ ที่ร้านอุดมศักดิ์เกษตรยนต์ค่ะ ร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนเจดีอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เบอร์โทรติดต่อของทางร้านนะคะ เบอร์ 0836991959 ค่ะ หรือจะเข้ามาดูที่หน้าร้านได้นะคะ พี่ๆถ้าจะเข้ามาดูที่หน้าร้านก็เข้า Google นะคะ พิมพ์ชื่อร้านนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ ร้านอุดมศักดิ์เกษตรยนต์นะคะ จะขึ้นแผนที่ถึงหน้าร้านเลยนะคะ หน้าร้านน้องจะเข้าซอยมาประมาณ 500 เมตร จะไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่นะ แต่เขาไม่ลึกนะคะ พี่ๆสนใจมาไม่ถูกยังไงสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ สนใจยังไงรีบทักกันเข้ามานะคะ ตัวนี้มีบริการจัดส่งนะคะ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ เรายังมีรับประกันให้ลูกค้าถึง 90 วันเลยค่ะ ช้าหมดนะคะลูกค้า